กาลครั้งหนึ่ง มีอาณาจักรสงบสุข และมีเจ้าชายผู้หลับเก่งที่สุดในแผ่นดิน เจ้าชายชื่อพาส ความสามารถพิเศษของเขาคือ นอนได้ทุกที่ทุกเวลา ชาวเมืองแอบกระซิบกันเสมอ ถ้ามีอสูรบุกจริง ๆ เจ้าชายคงหลับไม่รู้เรื่องแน่ วันหนึ่ง มังกรยักษ์บินมาเกาะบนยอดหอคอยพระราชวัง ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมด แต่มังกรตัวนี้ไม่พ่นไฟ มันกลับพ่นควันธูปฟุ้งไปทั่วทั้งเมือง ชาวเมืองสำลักบุญ พระราชวังเหมือนกลายเป็นวัดในพริบตาเดียว พระราชาตะโกนลั่น พาส ไปจัดการมังกรเดี๋ยวนี้ พ่อจะบรรลุธรรมแล้ว เจ้าชายพาสหาวยาว แบกหมอนคู่ใจ เดินขึ้นหอคอยแบบง่วงๆ แทนที่จะชักดาบ เจ้าชายกลับล้มตัวลงนอนหนุนหางมังกรเฉยๆ มังกรอึ้งจัด เฮ้ย ข้ามาข่มขู่เจ้านะ แต่เจ้าชายหลับปุ๋ยไม่ตอบ กลิ่นธูปของตัวเองทำให้มังกรเริ่มง่วง สุดท้ายมันก็นอนขดหลับไปด้วย ไม่มีการรบ ไม่มีการฆ่า เมืองได้สปาควันธูปฟรีทุกอาทิตย์ และเจ้าชายได้เพื่อนนอนกอดตัวใหม่
สุดท้ายแล้ว คนที่ทำให้เมืองสงบ ไม่ใช่ทหาร แต่คือมังกรตัวใหญ่ที่ง่วงนอน